หนึ่งเกิดเหตุอะไรขึ้นไม่รู้ ทำให้การตัดต่อ part ที่ 3 เกิดการล้มเหลวเลยเราต้องมา ต่อใน part ที่ 4 ถามจริงๆ คุณจะตามผมมาทำไม เอาละเรามาเข้าเรื่องกันเลย พูดถึงบ้านหลังนี้ ทุกคนคงรู้ว่าบ้านหลังนี้เฮี้ยนแค่ไหน
เฮี้ยนเหรอครับคุณ ริวครับเฮี้ยนมากไหม
เรา ไป
ขอถามเถอะเฮียนหรือเงียน
ครับ
ไม่รู้ครับ
เงียนไหมครับ
เราไป
อ๋อ
ดูภารกิจกันเลย
เงียนหัว
ภารกิจที่ 1 ปักไฟเพื่อทำการเรียกวิญญาณ
เออ
ภารกิจที่ 2 อยู่บนชิงช้าสวรรค์ 2 นาที ภารกิจสุดท้ายเล่นผีตะเกียบบนชั้นที่ 2 เริ่มกันได้เลยครับ ภารกิจแรก ให้ไปปักไฟ
อีกอะไรเนี่ย
ในชั้นที่ 1 ของบ้านล้าง
ผมสัมผัสได้ถึงฮีโร่บายที่ยืนอยู่ข้างๆผม
ใคร ครับผมอุลตร้าแมนเอ้ยไม่ใช่ผมเรนเจอร์
ไม่นี่ไงฮีโร่บาย
อ๋อหน้าครับ ผมสัมผัสถึง เสียงที่เราเดินอยู่เนี่ยโคตรดังเลยปอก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 
อุ้ยใครมาทิ้งอะไร ไม่เรื่องเนี่ย
ฉลาดมากเอา redstone มาทำเก่งเก่งเลือดเหมือนมาก
ตอนนี้ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับสองคนนี้ อยู่ดีๆสองคนนี้ก็ค้างเฉยเลย
คุณเจมส์ทำไมคุณต้อง
ตอนนี้ผมกำลังค้างอย่างหนัก
จะวิ่งกันอยู่คุณ
ซิกแซกซิกแซก
หายไปไหนกันแล้วเนี่ย
อุ้ยผมเจอกลุ่มก้อนพลังงาน
รอตากล้องด้วย
เอาตากล้องดู
อุ้ยประตูเปิดเอง
ภารกิจแรกให้ทั้งสองคน ไปปักไฟใต้บันได ที่ล่ำลือว่า มีสเกลตันอยู่ที่นั่นเป็นจำนวนมาก
เฮ้ยผมสัมผัสได้ ผมมันน่ากลัวจุงเบย น่ากลัวชิบหายเลย คุณเจมส์ครับผมว่าเฮ้ยผมเจอแล้วครับนี่มาเลยครับที่ภารกิจแรก นี่ ตกอะไรครับ
เอาละครับ เริ่มได้
ผี
ซาซาบูซาบูซาบูเฮซาบูซาบูซามันใช่ละ
โอเคครับ ภารกิจแรกก็ผ่านแล้ว
ใช่
คุณผู้ชมครับไม่ต้องสงสัยนะครับว่านะโม
ปิดไฟด้วยดิเดี๋ยวบ้านไหม้หมดเปลืองไฟ
ที่ คุณเนียนพูดนั้น
Be sure to register your copy of SAM at www.spatialaudio.com.
เล่นเกม
You'll feel warm and squishy inside once you do.
นี่ก็คือ
เกี่ยวกันเหรอ นะ
โฆษณานะครับ
โอ้ยอย่าเล่นอย่าเล่น
ภารกิจที่2ให้ทั้งสองคนขึ้นไปบนชิงช้าและนั่งแฟบกันในนั้นเฮ้ยไม่ใช่
แหลก
แฟบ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 เฮ้ย
ไม่ใช่ครับให้ทุกคนไปอยู่บนนั้น
รู้สึกว่าผมเริ่มเห็นกลุ่มก้อนพลังงานอยู่หน้าผม
ตอนนี้
แล้วเขาก็ไปไหนไม่รู้เลย
เราไม่รู้ว่าสิ่งใดทำให้มันเช้า ต้องทำให้มันมืดอย่างเดียว ถึงจะเข้าหนังต่อได้
ห้องนี้ใช่ไหมครับเนี่ยห้องเนี้ย
ผมรู้สึกได้ว่าห้องนี้เนี่ยจะมีเรื่องเลวร้ายเกิดขึ้นกับผู้หญิงคนหนึ่งครับ
ตอนนี้ฟ้าไม่ยอมมืด อาจจะเป็นเพราะวิญญาณที่อยู่บนดวงจันทร์ What the fuck
ไปยองมือแล้วเดี๋ยวเฮ้ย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 
อุ้ย อุ้ยอะไรวะ
อ้าคุณแจ็คครับผมเห็นพลังงานบางอย่างครับแม่งหน้าเบะชิบหายเลย
ไปดู ปล่อยข้าออกไป
เมื่อกี้
อุ้ยอย่าอีกแล้ว
เกิดการเห็นหัวกะโหลกของสเกลตัน ที่ล่ำลือกัน ในนั้น
ใช่
ตอนนี้แต่ว่า ตากล้อง
อย่าเล่นของแรง
ไม่เห็นอะไรเลยในนี้ ทำอะไรกันในนั้นวะ
ผมรู้สึกได้ว่ามีพลังงานบางอย่าง
ผ่านแล้วครับ ไปภารกิจที่ 3
ถูกมนตา หายไปแล้วครับ
ภารกิจที่3ครับ
เราได้รับเชิญแขกรับเชิญคือ เจ้าของที่มาด้วยนะครับเขาแวะมาเมื่อกี้นะครับ
นี่
พูดเรื่องเยอะ
เฮ้ยมันมายังไงอ่ะเขาไปนอนรอในนั้นหรือไงวะ เดี๋ยวเราก็จะดูที่เขาพิมพ์ว่าเขาทำอะไรที่ไหนมา
ทีมคิปเปอร์เดียงเลยดอกเดียว
โอ้อย่าเล่นแล้วอย่าเล่นแล้วว่าเอาจริงๆภารกิจที่สาม
มีทอกมีเชฟ
ภารกิจสุดท้ายครับ ให้ไปเล่นผีตะเกียบกันนะครับ
รีบวิ่งรีบวิ่งเร็วเร็วเร็วสับขาหลอกหน่อยจับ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  ตลกไอ้ตลกไอ้เดี๋ยวสร้างสมครับก็ไปเฮเนี่ย
ไปทางไหนวะ
ชั้น2ของบ้านหลังนี้
อู้ตกใจอีกรอบอะ
ตอนนี้
ตกใจอะไรนักหนาแค่หัว
แขกรับเชิญ
โอ้ยช่วยประตูนี่
ได้หายไปอย่างไร้ร่องรอย อาจจะเป็นพลังงานที่นำเขาไปก็ได้
ผีตะเกียบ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 มาเอาตะเกียบมา
อะไรวะ ตะเกียบ
และภารกิจสุดท้ายเล่นผีตะเกียบ
ผีตะเกียบโยนกันนะ มาโยนกัน
ไม่
ในกล้อง พบเห็นพลังงานบางอย่าง ที่ไม่ทราบว่ามันคือสิ่งอะไร ที่อยู่แถวีเขา
ผ บ้าเอ้ย เก็บ
เออป้าปี
มันขับตั้งแต่นะโมแล้ว ตกลงมึงเล่นอะไรกันวะเนี่ย เอามึงเล่นอะไรกันเนี่ย
ดาบฟันดาบผีตะเกียบเล่นไม่ได้ว่ะไมค้ามันไม่ให้2 นิ้วแล้วก็เล่นตะเกียบกันหาซิงโครชิปอะไรไม่ให้ว่ะมันให้ตกอย่างเดียว
ครับผมผ่านแล้วนะครับ
เฮ้ยให้บอก
ขอแสดงความยินดีให้กับทั้งสองคนด้วยนะครับ
เฮ้ยเดี๋ยวให้ออกไป
โรด้าตู้ม
เกียร์
ครับผม คลิปนี้ก็จบแล้วนะครับ
โอ้
พบกันใหม่ใน part หน้าครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ